สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมีความสุข สวัสดีครับ พี่เพื่อนน้องครอบครัวสมาชิกสหกรณ์ที่รักทุกท่าน กับผมดร.อนุศาสตร์ สอนศิลพงศ์ ประธานอกกสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสองอดีตประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม และ หกสิบสี่ วันนี้ขอกราบเรียนพี่เพื่อนน้องทุกท่านขออาสารับใช้ในตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์เป็นความตั้งใจเป็นความมุ่งมั่นที่จะอาสารับใช้มวลสมาชิกเพื่อองค์กรสหกรณ์ของพวกเรา ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์นั้นนะครับได้มีผลงานเชิงประจักษ์ซึ่งผลงานจริงๆก็มีมากมายแต่ว่าผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์เป็นรูปธรรมชัดเจนเพื่อมวลสมาชิกนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องมวลสมาชิกดังนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องใหญ่ครับเรื่องของการกรณีสหกรณ์เรานะครับถูกยักยอกทรัพย์ไป สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเศษซึ่งเรื่องนี้ได้ถูกปกปิดมานานนะครับเป็นการยักยอกทรัพย์จากบัญชีเงินฝากประจำของธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งแปดกว่าปีแปดปีเศษนะครับถูกปกปิดมาจนจะหมดอายุความสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็โชคดีนะครับที่สามารถมาตรวจสอบพบและก็ทำให้กระบวนการดำเนินการทั้งหมดอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะครับนี่ก็คณะกรรมการดำเนินการในช่วงปี หกสอง ก็ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษจนนำเข้าไปสู่กระบวนการของศาลและก็สหกรณ์เราก็ได้ รับเงินคืน เริ่มได้รับเงินคืนตามรายงานกระบวนการพิจารณาของศาลนะครับตั้งแต่ปี หกห้า ห้าสิบ ล้านเศษปี หกหก ปีนี้ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทและต้องจบภายใน ห้า ปีในปี หกเก้า เพราะรวมเงินต้นและดอกเบี้ย ประมาณคร่าวๆอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าล้านเศษเพราะฉะนั้นตรงนี้สหกรณ์เราต้องได้รับนั่นก็คือเป็นผลงานเชิงเชิงประจักษ์ที่ถือว่าได้กราบเรียนพี่เพื่อนน้องมาโดยต่อเนื่องตามลำดับนะครับ เรื่องที่สองนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่าภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันโดยเฉพาะในช่วงโควิดปรากฏว่าพี่เพื่อนน้องเรามีปัญหาในเรื่องของเงินไม่พอใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเราก็แก้ข้อบังคับสหกรณ์นะครับให้สามารถส่งหุ้นรายเดือนแค่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งก็ มีสมาชิกส่วนหนึ่งก็ ลดหุ้นโดยส่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทท่านก็จะเหลือเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มขึ้นเช่นกรณีท่านเคยส่งเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทท่านมาขอส่งเดือนละหนึ่งร้อยบาทท่านก็มีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นแต่ส่วนมากก็สมาชิกก็มาเพิ่มหุ้นก็เยอะแยะนะครับอันนี้ก็กราบเรียนว่าเป็นความสมัครใจของมวลสมาชิก เรื่องที่สามที่เป็นผลงานเชิงประจักษ์ชัดเจนที่มวลสมาชิกเสนอไว้ชอชอแปดหมื่นขอเป็น สองแสน บาทอันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วพวกเราก็ได้ใช้บริการไปแล้วนะครับ เรื่องที่สี่ก็เรื่องการกู้เงินสวัสดิการนะครับเดิมนั้นการกู้เงินสวัสดิการเราไม่มีโอกาสได้รับเงินเฉลี่ยคืนตั้งแต่ปีหกสามที่เราจัดเป็นเงินสวัสดิการและสงเคราะห์ในตรงนั้นก็ท่านที่กู้สวัสดิการท่านก็ได้รับเงินเฉลี่ยคืนจนปัจจุบันนี้นะครับเพราะเราทำให้เห็นชัดเจนว่าตราบใดที่มวลสมาชิกในส่วนที่เกี่ยวข้องมีการกู้เงินเขาต้องได้รับสิทธิ์สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็ปรากฏชัดเจนนะครับ เรื่องต่อไปนั้นที่ดำเนินการนั่นก็คือเรื่องการจ่ายเงินปันผลเฉลี่ยคืน เดิมนั้นเนี่ยการจ่ายเงินปันผลเฉลี่ยคืนเวลาประชุมใหญ่จะใช้ การประชุมส่วนมากก็อยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์นะครับช่วงที่ผมลงตำแหน่งประธานก็ได้ปรับนะครับมาเป็นการประชุมในเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งเป็นเดือนแห่งวันครูนะครับแล้วก็ดำเนินการสืบทอดกันมา ตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้าแล้วก็หกหกปีนี้ก็จะประชุมประมาณวันที่ยี่สิบสี่มกราคมหกหกเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ถือว่าเร็วขึ้นและที่สำคัญนั้นก็คือเมื่อที่ประชุมใหญ่อนุมัติการจัดสรรกำไรสุทธิแล้วโอนเข้าบัญชีโดยตรงให้กับสมาชิกทันทีเลยครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชัดเจนไม่ต้องไปเสียเวลารอรับเช็คกับกรรมการซึ่ง ทำให้เมื่อประชุมแล้วเสร็จแล้วกว่าจะได้รับเช็คกว่าจะได้รับเงินแต่อันนี้โอนเข้าบัญชีโดยตรงอันนี้ปรากฏชัดเจนเป็นรูปธรรมเป็นเชิงประจักษ์ชัดเจนนะครับอันนี้ก็กราบเรียนพี่เพื่อนน้อง อีกเรื่องหนึ่งนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูของเราเนี่ยมีบัญชีที่เปิดเอาไว้มาก จำนวนมากตั้งสี่สิบสามบัญชีซึ่งเป็นความเสี่ยงของสหกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เราก็มา มีมติ ปิดบัญชีปัจจุบันเหลือสิบสามบัญชีท่านดรสนองมาปิดอีกหนึ่งบัญชีเหลือสิบสองบัญชีเพื่อให้ตรวจสอบง่ายนะครับเป็นประโยชน์กับสหกรณ์ เป็นในการตรวจสอบก็เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราจะประชุมใหญ่ สามัญประจำปีก็เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ลดความเสี่ยงในกรณีที่บัญชีมีจำนวนมากมายมหาศาลผมว่าน่าจะเป็นสหกรณ์เดียวมั้งที่มีบัญชีมากที่สุดนะตั้งสี่สิบสามบัญชีนะนะเราปรับลดแล้วครับปัจจุบันเหลือสิบสองบัญชีนะครับลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับสหกรณ์ เรื่องต่อไปนะครับเปิดโอกาสให้น้องๆพนักงานได้สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็ทำให้สมาชิกเพิ่มมากขึ้นและเป็นการช่วยเหลือองค์กรวิชาชีพครูเราเพราะพนักงานก็ถือว่าเป็นข้าราชการที่เขาทำงานจนครบหกสิบปีบริบูรณ์ก็เกษียณด้วยการนะครับเป็นสัญญาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะได้รับขวัญกำลังใจก็เปิดโอกาสรับบุคคลเหล่านี้เข้า มาเป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับและอีกเรื่องหนึ่งชัดเจนนะครับเราก็มองเห็นว่าข้าราชการบางท่านนะครับที่ไม่ได้ตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ตั้งแต่ต้นแต่พออายุเลยห้าสิบห้าปีก็จะสมัครก็สมัครไม่ได้แล้วนั่นคือระเบียบเดิมที่วางไว้เรามาดูข้อบังคับแล้วเนี่ยการกำหนดระเบียบที่ขัดกับข้อบังคับเราก็ยกเลิกเราก็เปิดโอกาสให้คนที่อายุเกินห้าสิบห้าปีกลับเข้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ ออมทรัพย์เวลาท่านเกษียณท่านจะได้มีเงินเงินที่ได้รับจากกบขเงินที่รับจาก ราชการท่านจะได้เอามาฝากเพื่อที่จะได้ดูแลบั้นปลายชีวิตในช่วงเกษียณอายุการอันนี้ก็เป็น ผลงานเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งก็เงินรายหัวของสมาชิกหัวละห้าร้อยบาทเดิมนั้นก็ได้ เป็นเงินรับรองหน่วยงานนะครับในหน่วยงานหนึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราไปจัดสรรเงินให้เขาหัวละห้าร้อยบาทซึ่งไม่เป็นธรรมกับสมาชิกเราก็มาปรับเป็นเงินเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับสมาชิกแล้วโอนเข้าบัญชีโดยตรงโอนเข้าบัญชีโดยตรงเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยจากห้าร้อยก็เป็น หนึ่งพัน บาทปัจจุบันก็โอนให้สมาชิกโดยตรงซึ่งพวก พี่เพื่อนน้องก็ได้รับไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งเชิงประจักษ์ที่กราบเรียน ผลงานต่างๆมากมายครับแต่ผมขออนุญาตกราบเรียนสั้นๆเพียงแค่นี้เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของมวลสมาชิกเพื่อจะให้โอกาสผมมีโอกาสเข้ามารับใช้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะสานต่อและก็ทำตามนโยบายสิบเอ็ดนโยบายที่ให้ไว้กับมวลสมาชิกและอื่นๆอีกมากมายเพื่อมวลสมาชิกสรุปแล้วก็คือว่าจะต้องทำอย่างไรก็แล้วแต่ยึดสมาชิกเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสหกรณ์มั่นคงสมาชิกมีความสุขโปรดให้ความไว้วางใจเบอร์หนึ่งนะครับดรอนุศาสตร์ สอนศิลพงศ์ เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งและท่านจะไม่ผิดหวังครับขอขอบคุณ มวลสมาชิกทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่จะให้ความไว้วางใจเบอร์หนึ่งของเรานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ